สี่สิบสัปดาห์แล้วค่ะ ท้องแข็งบ่อยแต่ไม่มีอาการเจ็บท้องคลอดเลย น้องจะอยู่ในครรภ์ได้ถึงกี่วีคคะ โอเค อ๋อ อันนี้ ในกรณีที่อ่ะคุณแม่ท่านไหนนะ ในกรณีที่อายุครรภ์ครบกำหนดแล้ว แต่น้องยังนิ่งนะคะ <laughs> น้องนิ่งเงียบ อย่างเงี้ย ไม่คือไม่มีอืออาอะไรแบบไม่มีทรายว่าจะเจ็บท้องคลอดเลย ต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ครรภ์เกินกำหนดเนี่ย เราจะตัดที่อายุครรภ์เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เร็วๆเนี้ยที่ผ่านมาหมอก็เพิ่งเจอเคสหนึ่งนะคะ อายุครรภ์ สี่สิบสี่ เกือบ สี่สิบสี่ สัปดาห์แล้ว นะคะ แต่คนไข้อ่ะไม่รู้นะว่ามันอายุครรภ์เกินกำหนดนะคะ แล้วก็คนไข้เนี่ยก็คือไม่ได้มาโรงพยาบาลนะคะ พอมาปุ๊บเนี่ย น้องก็เสียแล้วนะคะ ถามว่าหมออธิบายยังไงว่าน้อง เอ่อ หมออธิบายคนไข้ไปว่ายังไงว่าทำไมน้องถึงเสีย ก็คืออันเนี้ยเป็นเรื่องสากลที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือพออายุครรภ์เริ่มเยอะขึ้นนะคะ โดยปกติรกเนี่ยเขาทำงานแม็กซิมัมเนี่ยก็คือ สี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ สี่สิบสอง หลัง สี่สิบสอง สัปดาห์เนี่ยรกโดยส่วนใหญ่รกจะหยุดทำงานแล้วนะคะ ก็คือเขาเสื่อมมากแล้ว เขาทำงานจนเสื่อมไม่ไหว พอรกเสื่อมเนี่ย ก็จะไม่มีเลือดเนี่ยไปหาน้องนะคะ ก็คือออกซิเจนไปหาน้องก็จะลดลงนะคะ ทำให้มันสัมพันธ์กับการเสียชีวิตในครรภ์ของน้องนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามควรเอาน้องออกมาจากท้องเราเนี่ยก่อน สี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ ก็คือ สี่สิบเอ็ด สัปดาห์ หก วันเนี่ยก็ควรจะต้องแบบต้องเอาออกมาแล้ว ต้องเร่งคลอดต้องทำอะไรสักอย่างให้เอาน้องออกมานะคะ อืม ทีนี้ เอ่อ ถ้ายังไม่ถึง สี่สิบเอ็ด เอ่อ ถ้ายังไม่ถึง สี่สิบเอ็ด สัปดาห์นะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องกระตือรือร้นมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องถึงขนาดต้องไปผ่าคลอดไปเร่งคลอดอะไร ก็อาจจะรอได้อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ การรอหนึ่งสัปดาห์เนี่ยต้องประเมินอะไรบ้างนะคะ ก็คือต้องประเมินก่อนว่าน้ำคร่ำน้องยังโอเคนะคะ ก็คือซาวดูก่อนนะว่าน้ำคร่ำน้องโอเคนะนะคะ ยังไม่มีภาวะน้ำคร่ำน้อยนะคะ แล้วก็ติดเครื่องนะคะ ติดเครื่องดูนะคะ สุขภาพของน้องว่ายังโอเคนะคะ ถ้าสองอย่างนี้โอเค เราก็สามารถรอต่อได้จนถึงอายุครรภ์ สี่สิบเอ็ด สัปดาห์นะคะ ถ้า สี่สิบเอ็ด สัปดาห์แล้วยังไม่คลอดนะคะ เราก็ต้องทำการกระตุ้นคลอดหรือว่าเร่งคลอดนั่นเองนะคะ